Tap my eyes, tap my ears, tap my nose, tap my mouth, tap, tap, tap my body, bop, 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 everybody bop, bop. Bop, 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 body, body, bop, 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 body, body, bop, bop.
Shaking my head.
Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคน นักเรียนชั้นป .สี่ นะคะอ่าเรายังคงอยู่ในบทเรียนของหน้า ยี่สิบแปด นะคะ นักเรียนจะอยู่ในตอนสุดท้ายเลยนะคะ ซึ่งในตอนที่แล้วนะคะ เราเรียนถึงว่าจิมนะคะ จิมเนี่ยมีมีผมสั้น แล้วก็มีปากกว้าง มีหูเล็กนะคะ อันนั้นเราเรียนสัดส่วนร่างกายของจิมนะคะ ตอนนี้เราจะมาดูนะคะของเจนนี่ว่าเจนนี่เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเสียงของเจ้าของภาษา นิดหนึ่ง
Look at Janie. She has a big nose. She has long legs. She doesn't have short hair. She has long hair.
ทันไหมคะ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง
Look at Janie. She has a big nose. She has long legs. She doesn't have short hair. She has long hair.
โอเคค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาแปลกันนะคะ มาดูนะคะ Look at Jenny นะคะ She has a big nose. She has long legs. She doesn't have short hair. She has long hair. อ่า Look at ดูเจนนี่สิ She has เธอมีจมูกใหญ่ nose big nose จมูกใหญ่ She has long leg เธอมีขาที่ยาว อ๋อ สวยเนี่ย ขายาว She doesn't have short hair เธอมีผมไม่ไม่สั้น แสดงว่าเธอต้องมี She has long hair เธอมีผมยาวนะคะ อ่า
Look at Janie. She has a big nose. She has long legs. She doesn't have short hair.
Shaking my shoulders, shaking my waist, shaking my hips, shaking, shaking, shaking my body.
She has long hair.
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บาย see ya อย่าลืมส่งผลงานมาให้ครูชื่นชมด้วยนะคะ